สวัสดีครับวันนี้มีแนวทาง เลขของลุงหวังนะครับเด่นเหนือใต้นะครับ มาฝาก 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เด่น 5 กับ 7 เด่นสุด 5 นะครับ จับคู่ก็มี 53 54 57 58 73 74 76 78 เข้ามาแล้วหลายงวดติดนะครับ ทั้งจับคู่และเลขเด่นนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับนี่นะครับ งวดที่ผ่านมา8 9 8 8 7 เข้าที่78 87นะครับเลขเด่นก็เข้า7นะครับเข้าล่างนะครับ ลุงหวังนะครับ งวดหน้านี้ก็แคปไว้พิจารณาได้นะครับ เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นแนวทางที่เข้าบ่อยนะครับก็เลยนำมาฝากนะครับและก็มีอีกแนวทางหนึ่งนะครับเป็นเด่นเลขท้ายรางวัลที่1นะครับหรือเด่น3ตัวบนนะครับ4หลักนี้จะมีติดมาตัวหนึ่งนะครับ แทบทุกงวดนะครับแทบทุกงวด อาจารย์ท่านนี้ บอกว่าเข้ามาแล้ว650กว่างวดนะครับ นี่สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นหลักตัวเดิมนะครับ7438งวดใหม่นี้ก็7384หลักตัวเดิมนะครับ แต่งวดที่ผ่านมานะครับเนี่ยนะครับ เด่นบน ท้ายรางวัลที่1นะครับ3ตัว898ล่าง87เข้าที่8นะครับเข้าที่8เป็นเด่น เข้าที่หลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยนะครับ เป็นเด่น บนนะครับเด่น3ตัวของเลขท้ายรางวัลที่1หรือเด่น3ตัวบนนะครับจะมีติดอยู่หลักหนึ่งนะครับหรือ2หลักก็ได้นะครับ เข้ามาแล้ว600กว่างวดนะครับอาจารย์ท่านนี้บอกมานะครับ งวดใหม่นี้ก็7384นะครับเป็นหลักตัวเดิมนะครับ เด่น3ตัวบนนะครับ แต่ที่ชนเยอะก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ7แล้วก็3แล้วก็4นะครับ ชน เด่น3ตัวบนนะครับแต่ก็8ก็มีสิทธิ์มาได้นะครับ ลองแคปไปพิจารณาได้นะครับเอาไว้ไปเปรียบเทียบกับ เด่นบนเจ้าอื่นนะครับลองเอาไว้ไปเปรียบเทียบให้เหลือแบบตัวเดียวนะครับจะได้จับ3ตัว 3ตัวรางวัลที่1นะครับ3ตัวบน แบบน้อยชุดนะครับ เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องล็อตเตอรี่ ชาแนลด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ